โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน อันนี้ผมมีเรื่องจะมาชี้แจงก่อนที่จะดูคลิปนะครับ คือช่วงนี้ intro ผมไฟล์ผมหายที่ผมที่ผมโพสต์ในชุมชนไป ผมก็น่าจะต้องไอ้นี่ไปก่อนนะ ช่วงนี้อาจจะไม่มี intro ก็ขอให้ทุกคนอ่ารอไปหน่อยแล้วกันครับ intro ยังต้องทำนะครับผมงั้นขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอนี่ขอให้ทุกคนรับชมคลิปอย่างสนุกนะครับผม โอเคครับ ไปดูคลิปกันเลยไปสวัสดีครับทุกคนนะครับที่ไม่เข้ามาอยู่ช่อง วี พี อา นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นกันต่อ อ้าวเอาอีกแล้ว มาสอนเล่นกันต่อครับผม ไป let's go มาครับ เราก็จะอยู่เลยทีแรกเราจะอยู่ในภาพรถตัก นี่รถตักตัวหนึ่ง นี่คันนี้ครับที่เกมให้เราครับ คือเราต้องแบ่งนู้นแต่ผมขี้เกียจเวลาวางนะครับ ถ้าไปทำงานตอนเริ่มแรกไม่ต้องกดตรงรูปคนงานครับ กดตรงรูปบ้านครับ เพราะว่าถ้าเปิดแบบนี้มันจะประหยัดตังค์แต่ถ้าที่อื่นไม่ต้องกดนะครับผม อ่าพอเราถึงแล้วใน ในงาน เดี๋ยวไปเลย ผมย้ำแล้วนะ ถ้าเป็นงานแรกเนี่ยที่เขายังฝึกเล่นอยู่แนะนำไปกดรูปบ้านไปก่อนเพราะว่ามันประหยัด แต่ถ้าไม่ใช่รูปบ้านมันจะไม่ประหยัดนะครับ แต่ว่าถ้างานอื่นมันต้องไปกดตามนะครับ ผมย้ำแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับถอย อันนี้มันก็เกี่ยวกับ control ของแต่ละคนด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้ก็จะไม่เหมือนกันแล้ว ในเคสของผมมันก็ไม่เหมือนกันนี่ มันไม่เหมือนกัน แล้วแต่ control ที่ทุกคนจะเลือกนะครับ มาครับ เรามาเริ่มกันเขาจะให้แล้วหนึ่งเขาจะให้ตังค์เรามาอีกสองพัน น่าเก็บตังค์ไปเรื่อยๆ ทีนี้กดตรงรูปนี้ครับ กดตัวค้างตัวรถแล้วกดรูปเป็นฟันเฟือง อ่า นะครับ อันนี้ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันแล้วนะครับผม อ่า ทีนี้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันแหละ ให้คนทำแบบนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้ครับ เราทำข้างนี้ก็เช่นเดียวกัน แล้วก็สีเหลืองจะหายครับ อ่า ทีนี้เขาจะให้เราขุด อันนี้น้องฟ้าเราอันนี้ทำแป๊บเดียวเสร็จ มาครับ ให้ทุกคนตักไปไว้ด้านซ้ายครับ ผมขอเปลี่ยนมุมมองเป็นมุมมองนี้ ตักยากหน่อยแต่ว่าเอาเถอะ อ่า ก็ตักไปไว้ตรงนี้ครับ ไว้ตักไปไว้ตรงนี้ นี่ครับ ตักไปครับ ตัก ผมขอสาบานว่ามันจะไม่มีแค่สอง อี พี ที่เราของการเริ่มต้น ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีปัญหาอีกหรือเปล่า แต่น่าจะไม่มีแล้วแหละ ไปครับ ไปตัก ไม่เป็น control ผสมจริงครับของชาวโลกกุจริงๆเพราะว่าตัวเกมเปิดมามันไม่ใช่ใช้ control นี้แต่แรก ก็แต่ว่าดีไปเรื่อยๆถ้าใครเปิดเสียงมันก็จะมีเสียง เราตักเสร็จแล้วนี่แป๊บเดียวเห็นไหม นี่ทุกคนหันแขนมานี้ครับออกจากวงฟ้าแล้วมันก็จะฟงฟ้าหาย มาครับมามามา go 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 นี่เก็บจะให้เราเอาท่อตรงนี้ออก เกมจะให้เราท่อออกนี่ท่อนี้ครับ นะครับพวกเราเป็นผีนะครับจะเอาไว้นะครับทุกคน แล้วเอาแล้วเอาลงให้เกี่ยวไปดีมันจะมีรูปตะขอเนี่ยครับนี่ นี่ครับ ท่อหายไปไหน นะครับมันจะเป็นรูปตะขอเกี่ยวขึ้นมาเลยครับแล้วก็มาวาง ปึ๊บไปดีครับ กด เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับรอแป๊บรอแป๊บนึง after so time แล้วก็จะมีท่อแป๊บนะครับ ว่ามาครับผม คนเกี่ยว ไปตรงนี้ครับให้มันขึ้นเขียวพอไม่ต้องไปมุมไม่ต้องไปหมุนมันหรอกครับ ให้เขียวแค่นี้แหละแค่ก็ได้ละ ตึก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  เสร็จแล้วครับนี่แค่นี้แหละเสร็จแล้วงานตรงนี้ก็เสร็จแล้ว นะครับทีนี้ทุกคนก็จะกดไปที่ตัวรถ อ่าตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวแล้วคนก็กด reset แล้วก็ กดไปที่รูปล้อ แล้วก็ไปกันเลย รถนี้เขาจะให้ท่านผู้ชมหันหน้าไป นี่ครับเขาเรียกว่าเป็นพลังพิเศษครับสามารถควบคุมได้ ไปครับลงลงลง เขาจะให้เราดันแบบนี้ครับ ดันไปเลยครับดัน ให้เราดันดินนะครับ ดันไปเลยครับดัน แล้วดันดินครับนี่ ให้เราดันดินนะครับ นี่ตรงนี้ สลับแถบไปเรื่อยเรื่อยๆก็ได้แล้วคนถ้าคนทำทีเดียวผ่านก็ผ่านบางคนทำทีเดียวไม่ผ่านอย่างเช่นผมเนี่ย <laughs> เลยมาไม่รู้จักกี่รอบแล้วตรงนี้ทำไม่ผ่านเลย แต่ไม่ได้ครับนี่ตรงนี้ครับไม่ยากตรงนี้ทำไม่ยาก ทำไปเรื่อยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้ อันนี้ที่ทำมาเกินครับเดี๋ยวมันเกิน ต้องก็ไปปรับ ครับปรับครับปรับไป ปรับทอมเจอรี่ไปแล้วครับคู่ปรับตลอดกาล ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ทำอีกนิดนึง ลงใกล้ได้แล้ว ใกล้ได้แล้วท่านผู้ชมใกล้ได้แล้วอีกนิดนึง ใกล้ได้แล้ว ตอนนี้รถผมกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งอืมทุกคนก็น่าจะรู้กันดี ชวับอ่าได้แล้วทุกคนก็ยกขึ้นแบบปกติ ขับออกมา ชวับไปดี จอด ผมก็ อันนี้ก็ภารกิจตรงนี้ก็สำเร็จ นี่ครับ หน้าหน้าโอเคครับตอนนี้ มันจะให้เรากดที่รูปรถตรงนี้แล้วก็กดไปที่รถสิบล้อ รถทรัคของเราแหละ โอ้ยผ่านนี้รถหลายคัน ได้นะครับเราไปหนึ่ง จริงเขาจะให้เรากดไปที่รูปสัญลักษณ์ก่อสร้างครับทุกคนจริงแต่เราจะกดที่รูปบ้านเพื่อมันจะได้ประหยัด เราจะได้ประหยัดเพราะผมเนี่ยประหยัดไว้ก่อน ถ้าคุณกดเริ่มใช้งานเสียตังค์ไม่ดีไม่ชอบเสีย แล้วขับไปเลย ขับไป ทีนี้จะให้เราใช้รถตัก มาครับไป มาครับไปโอ้ติด ติดเสาไฟพี่ทางขยมีขยะด้วยครับ ขยะเหลืองขยะแคท เออ พูดเล่นครับผมไม่ได้เกลียดแคทนะครับไม่ มาผมไม่ได้เกลียดแคท แต่ผมนี่คือรุ่นนี่คือรุ่นที่ผมชอบมากที่สุดแล้ว แล้วความจริงเขาจะให้เราใช้ด้านหน้าตรงนี้ตัก ด้านหน้าที่คุณเห็นใช่ไหม ความจริงเขาจะให้เราใช้ตรงนี้ตักเนี่ยตรงนี้ แล้วผมไม่ชอบผมจะใช้ด้านหลังตัก เนี่ยอ่าไม่ใช่ไหมเขาจะให้ใช้เนี่ย มันจะเป็นการปรับนะแต่เขาจะให้เราตัด เราตักดินเขาจะให้เราใช้ด้านหน้าเนี้ยตักแต่ผมผมใช้บุ้งกี่ถนัดกว่าฉะนั้นผมจะขอใช้บุ้งกี่นะ ผมคิดว่าระยะเวลาตรงนี้น่าจะค่อนข้างนาน แป๊บนึงขอขอย้ายรถตรงนี้ก่อนก่อนที่พูดอะไรต่อ นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน พูดลิ้นลิ้นพันพูดลิ้นพัน เนี่ยอันนี้งานแรก อันนี้น่าเป็น อี พี อันนี้เป็น อี พี สอง หนึ่งทับสอง นี่เป็นหนึ่งทับสอง อ่ะจอดจอด โอ้ จะได้โอเค ประมาณนี้ละ ตอนนี้อ่าหลังจากนี้คงโอ้โอ้โอ้หายไปไหนหมดอะ ต่อไปนี้ก็คงไม่นาน ตอนนี้ก็น่าจะอีกนานครับ ฉะนั้นขออนุญาต fast forward นะครับ สาม รายละสาม สอง หนึ่ง fast forward อ่าผมคิดว่าการผมที่ผมทำงานนี้มันน่าเสร็จช้านะ คือผมก็แนะนำวิธีแรกแหละ เพราะว่าวิธีสองมันเสร็จช้า งั้นผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมไปเล่นต่อมาเสร็จ โอเคครับ งั้นก็ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ขอให้อยากได้ร้อยซับเยอะๆนะครับผมครับ